สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับช่องเซียนเป็ดนั่นเอง ปรบมือ ช่องนี้จะเป็นช่องเซียนเป็ด V สี่ นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยของช่องนะ หลังจากที่ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม ของเรานะคะ ได้รับการตอบรับดีมากนะคะ มากซะจนแบบว่าคลิปโดนแบนไปเลย <laughs> เราก็เลยต้องมาสร้างช่องนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นช่องที่เอาไว้อธิบายสูตรให้เพื่อนๆนะ แบ่งปันเทคนิคให้ทุกคนได้ฟังนั่นเองเนาะ และช่องนี้จะหลีกเลี่ยงการโดนแบนทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราจะพยายามให้ช่องนี้อยู่ได้นานมากๆที่สุดนั่นเองนะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีสังเกตเลขคงที่กันนะคะ เทคนิคนี้นะคะก็สามารถใช้ได้ในตอนที่เลขมันสวิงนะ เลขมันโดดไปโดดมานะคะ ใช้สูตรปักสิบ ใช้สูตรรูดอย่างเงี้ยไม่เข้าสักทีเนาะ โอเค วิธีการสังเกตนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูผลรางวัลในกลุ่มวางเลขของเรานะคะ นี่เป็นกลุ่มวางเลขกลุ่มใหม่ของเซียนเป็ดนะคะ ที่สร้างขึ้นเฉพาะเว็บของกระทิงหนึ่งสองสามนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาหาเราได้นะคะ ที่ แอท แพนด้า underscore p นะจ๊ะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในกลุ่มเราก็จะมาวางเลขนะคะ บอกแล้วก็แชร์เทคนิคกันอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค เราจะสังเกตจากผลรางวัลนะคะ ในรอบนี้เราก็จะสังเกตจากผลรางวัลของยี่กีหนึ่งสองสามเนาะ การสังเกตนะคะ เราก็สังเกตได้ทั้งรูดหน้าบน รูดหลังบนนะคะ รูดหน้าล่าง รูดหลังล่างนั่นเองเนาะ เราก็จะสังเกตเลยตั้งแต่รอบที่ สามสิบเอ็ด ถึงรอบที่ สี่สิบห้า นะ ว่าเลขไหนนะคะ ออกซ้ำและออกบ่อยสุดนั่นเองเนาะ เราก็จะยกมาทั้งหมด หก ตัวนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเรายกมาได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ที่จริงเราต้องยกมาประมาณ ห้าถึงหก ตัวกำลังพอดีนะคะทุกคน ตัวนี้คือเป็นเลขคงที่นะคะ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า นะ เราหามาจากผลรางวัล สอง ตัวล่างนะคะ เป็น สอง ตัวหลังนั่นเองเนาะ วิธีการนำไปใช้นะคะ ก็จะนำตัวเลขทั้งหมดเนี้ยนะนำตัวเลขทั้งหมดนี้ไปรูดหลังล่างนั่นเองนะ เราเอาออกมาจากตรงไหนเราก็จะเอาไปรูดตรงนั้นนั่นเองนะทุกคนนะตัวนี้เราก็จะนำไปรูดหลังล่างเนาะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งรูดละกันเนาะเราจะเลือกเป็นรูดหลังบนนะคะ ทุกคนจะเลือกเป็นรูดหลังบนนั่นเองเนาะโอเค ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะ เราก็จะสังเกตจากผลรางวัลสามตัวบนนะคะเป็นตัวหลังสุดนั่นก็คือตัวหน่วยนั่นเองเนาะตัวหลักหน่วยนั่นเองนะคะเราก็จะยกมา ห้าถึงหก ตัวเหมือนกันสำหรับตัวที่ออกบ่อยออกซ้ำสุดนั่นเองนะจ๊ะ เรายกออกมาได้ทั้งหมดห้าตัวนะคะทุกคนที่ออกซ้ำและบ่อยสุดนั่นเองเนาะในตัวนี้นะเราก็จะนำไป รูดหลังบนนั่นเองนะทุกคน โอเคเรายกตัวอย่างมาสองตัวอย่างแล้วนะคะสำหรับรูดหลังล่างแล้วก็รูดหลังบนเนาะเดี๋ยวเราจะมารอผลรางวัลออกกันนะคะอีกสองนาทีนะอีกสองนาทีผลรางวัลออกเราจะมาดูกันว่าเลขคงที่ที่เราดึงมาเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะจ๊ะ ผลรางวัลออกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอ่ะสำหรับยี่กีหนึ่งสองสามเนาะรอบที่สี่สิบหกนะ ตัวรูดหลังล่างนะคะเลขคงที่ที่เราดึงออกมานะรูดหลังล่างสองตัวล่างสามห้านะคะโอเครอบนี้นะเข้านะคะเลขคงที่ของชุดรูดหลังล่างตัวนี้ใช้ได้นะคะทุกคนถ้าเราเทสแล้วว่ามันเข้าเราก็นำไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวอย่างที่สองนะคะรูดหลังบนนั่นเองเนาะรูดหลังบนออกเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองนะคะเลขสองนะไม่มีในชุดเลขคงที่ที่เราดึงออกมานะรอบนี้ก็เลยยังใช้ไม่ได้นะคะรอบนี้ยังใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูอีกประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะดูอีกประมาณ สองถึงสาม รอบว่าชุดตัวเลขคงที่ที่เราดึงออกมาตรงเนี้ยมันใช้ได้หรือเปล่านะคะถ้าใช้ได้เราก็นำไปใช้ได้เลยนั่นเองนะคะเทคนิคนี้นะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะในตอนที่เลขมันสวิงและเราคำนวณสูตรไหนก็ไม่เข้านะสูตรปักสิบบนปักสิบล่างปักหน่วยบนปักหน่วยล่างไม่เข้านะคะในกรณีนี้ก็สามารถนำเลขคงที่ไปใช้ได้เลยนะคะหรือว่าเราสังเกตดูว่าเลขมันออกซ้ำๆกันเยอะและบ่อยนะคะเราก็สามารถนำไปใช้ในตอนนั้นได้เลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะที่เรานำมาแบ่งปันทุกคนกันนั่นเองเนาะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มวางเลขของเรานะคะกลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มวางเลขของเว็บกระทิงหนึ่งสองสามนั่นเองนะคะถ้าใครอยากเข้าก็อย่าลืมแอดไลน์มาหาเราได้ที่ แอท แพนด้า อันเดอร์สกอร์ พี นะคะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคต่างๆกันได้หมดเลยนะมาสอบถามกันได้ว่าเอ๊ะ เราจะใช้สูตรไหนดีคะเราจะ ตามสูตรไหนดีคะ อะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเลยนะคะทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องเซียนเป็ด วี สาม ของ เอ้ย วี สี่ สิ อ่ะสำหรับช่องเซียนเป็ด วี สี่ ของเราฝากทุกคนกดไลค์คลิปให้ด้วยนะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดทุกแนวทาง ทุกเทคนิคที่เราจะนำมาแชร์นำมาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกในอนาคตนั่นเองเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามเซียนเป็ดมานานนะคะ อยากได้ Facebook อยากเข้าไปติดตามใน Facebook มากเลยว่าวันๆเซียนเป็ดทำอะไรนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยสอบถามกันต่างๆ นานาชีวิตประจำวันอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ ก็แอดไลน์เอ้ยไม่ใช่ แอดกันเข้ามาได้นะคะ Facebook นี่เลยเป็ดปันดาลีนะจ๊ะ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะ เดี๋ยวเป็ดจะรับทั้งหมดเลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ เราจะมาแบ่งปันสูตรและเทคนิคไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยเด้อ บ๊ายบายจ้า